สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ น้องๆที่ล็อกเวลาเอาไว้นะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็มี โปรโมชั่นนะคะ ซื้อมัดแถมมัดฟรีค่าต่อนะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ น้องๆที่ล็อกเอาเวลาเอาไว้นะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้เข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้พี่กิฟก็จะมาทำวิธียืดผมนะคะ ยืดผม นะคะ ยืดผมต่อนะคะ อันนี้เป็นผมดิบนะคะ ซึ่งว่า เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมายืดผมต่อนะคะ ระหว่างที่รอน้องๆเข้ามานะคะ นี้น้องๆก็จะเห็นว่าพี่กิฟทำสีผมใหม่นะคะ ทำสีผมใหม่นะคะ น้องๆที่ อยากทำสีนะคะ อยากยืดอยากต่อผมนะคะ สวยต้อนรับปีใหม่ก็มาที่ร้านพี่กิฟได้นะคะ สวยครบวงจรที่เดียวจบเลยนะคะ ต่อผมก็ต่อมัดแถมมัดฟรีค่ะต่อให้นะคะ น้องๆที่อยากได้ผม นะคะ อยากได้ผมดิบนะคะ อย่างนี้นะคะ อยากได้ผมดิบนะคะ ราคาส่งนะคะ ก็ ราคาส่งด้วยถูกด้วยนะคะ ซื้อปลีกซื้อเป็นกิโลได้นะคะ ที่ร้านพี่กิฟก็มาดูมาชมได้นะคะ ก็น้องๆอาจจะเอาไปต่อให้ลูกค้าก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ แวะมาดูมาชมที่ร้านพี่กิฟนะคะ ราคาถูกนะคะ ที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่ร้านพี่กิฟนะคะ น้องๆที่ล็อกเวลาไว้นะคะ วันนี้เข้ามาได้เลย ช่างเราพร้อมนะคะ แล้วพบกับพี่กิฟนะคะ เดี๋ยวพี่กิฟจะมาบอกวิธีการยืดผมให้น้องๆดูด้วยนะคะ เคสนี้นะคะ เดี๋ยวก็ พี่กิฟจะอัดคลิปทิ้งไว้ให้ดูนะคะ แล้วก็เราก็มาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้พี่กิฟก็ลาไปก่อนนะคะ ก็ มาเจอกับพี่กิฟได้นะคะ ที่ร้านผมรักคุณ บ๊ายบาย